การะเกด อ๋อเจ้าจะมาทวงร่างของอ๋อเจ้าคืนใช่หรือไม่ ข้าหมดบุญแล้วหนา จะมาทวงร่างคืนได้อย่างไร หมายความว่าอะไร ร่างของอเจ้าตายไปแล้วอย่างนั้นหรอ ถูกแล้ว ข้าได้ตายไปแล้ว ตายไปตั้งแต่4 ปีที่แล้วที่เราได้พบกัน ขอบใจพี่เกศสุรางยิ่งนัก ที่ทำบุญให้ข้ามาตลอด ทั้งดูแลพี่ผินพี่แยมด้วยนะ เรา ตอนนี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง จักว่าสบายก็มีถูกนัก แต่ก็มีลำบากเฉกเช่นแต่ก่อน ข้าทำบาปหนัก ฆ่าคน แม้จักไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็เป็นเหตุให้มีคนตาย เมื่อกี้ อ๋อเจ้าเรียกข้าว่าพี่ อ๋อเจ้าเป็นน้องสาวฝาแฝดของข้าจริงๆเหรอ ถูกแล้ว ข้าเป็นน้องสาวฝาแฝดของพี่หลายภพหลายชาติที่เราสองคนเป็นพี่น้องกัน แม้ในชาตินี้ ที่ข้าเป็นการะเกด หลายภพหลายชาติเลยเหรอ ในชาติของข้า พี่ตายก่อน พี่จากไปตั้งแต่ยังแบบเบาะ ส่วนในภพของท่าน ข้ากลับเป็นฝ่ายต้องตายก่อน เพราะแรงกรรม ทำให้ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อสร้างบุญได้ โอ้โห อะไรมันจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนขนาดนั้นวะ เราไปทำกรรมอะไรกันมาทำไมเราถึงต้องเป็นฝาแฝดกันแต่ว่ามีคนหนึ่งอายุสั้นเราต้องตายจากกันไปก่อน เรื่องนั้นพี่ท่านมีต้องรู้ รู้ไปจากปวดหัวเปล่า เพราะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ผ่านมาแล้วหาได้ไหม แล้วอ๋อเจ้าจะไปเกิดใหม่หรือไม่ ยังเจ้าค่ะ อีกนานนะ เพราะข้ายังมีกรรมใหม่ที่ข้าต้องชดใช้ต่อไป ข้าจักต้องไปแล้วนะพี่เกศสุราง ไปไหนอ่ะ เจ้าจะไปไหน ข้ายังอยากรู้อะไรอีกตั้งเยอะแยะ ข้า นี่ชีวิตข้าจะเป็นยังไงอ่ะ ข้าจะต้องไปไหน จะต้องไปเกิดใหม่เหรอ แล้วคุณพี่ล่ะ คุณพี่จะเป็นยังไง แล้วเรืองฤทธิ์เพื่อนข้าล่ะ คือคุณพี่ใช่หรือไม่ พี่เกศสุรางเกิดใหม่ตั้งแต่4 ปีที่แล้ว จักไปเกิดใหม่ที่ไหนอีกเล่า ส่วนคุณพี่กับพี่ท่านนั้นเคียงคู่กันมาทุกภพทุกชาติ เป็นบุพเพสันนิวาสต่อเนื่องวนเวียน แม้จักมีกรรมมาแทรกบ้าง แต่สุดท้ายก็คือคู่กัน ข้าไปแล้วนะเจ้าคะ รักษาตัวด้วย พี่ทำให้แม่หญิงการะเกดเป็นคนดีมีเมตตา มีเช่นนั้น คงมีคนสาปแช่งก่นด่าข้า ทำให้ข้าต้องตกนรกหมกไหม้ไปยิ่งกว่านี้ ข้าขอบใจพี่เกศสุรางค์มาก ข้าจะคอยชาติภพ ที่เราสองคนจะได้เกิด ได้เติบโตด้วยกัน เราไม่ต้องตายจากกันอีกนะ